สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ เบื้องต้นด้วยการคลายความกังวลในประเด็นหนี้กรีซและถ้อยแถลงของประธานเฟดที่ยังเน้นย้ำถึงช่วงเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่า น่าจะอยู่ในช่วงปีนี้ ได้กดดันราคาทองคำอย่างหนัก สำหรับวันนี้อาจต้องติดตามการประชุมของ อี ซี บี และผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานสหรัฐ เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน แต่หากราคาเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ การถือสถานะซื้อมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญ ตลาดยังคงให้ความสำคัญไปในทิศทางวิกฤตหนี้กรีซ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี สาม รายการ หนึ่ง เวลา หกโมงสี่สิบห้า นาที มีการประชุมธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี สอง เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง มีการประชุม อี ซี บี และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน และ สาม เวลา สามทุ่ม มีดัชนีแนวโน้มสำรวจแนวโน้มธุรกิจ ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัย และถ้อยแถลงประธานเฟด และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ